เนี่ยเบียร์
ดันดิอย่าไปติ๋ม
โอ้โห
ไม่ใช่ทาง
ออกซ้ายมาตัวนึงก็
ซ้ายซ้ายตัวหนึ่งพี่ดิหลังรถไฟ
เหี้ยหลอกดีสัตว์
เออเจ็บสวย ซ้ายซ้ายพี่โก้อยู่ซ้าย
ไอ้นี่อยู่ซ้ายตรงปูนใจเย็นไม่ต้องรีบ
เออเออกูรออยู่มันรีบ
ไอ้เหี้ยดำไม่ได้สัตว์
พี่โก้อยู่คอนนะพี่ดิ
ไม่ใช่รู้ดีจังวะ
แม่งไม่ได้อยู่คอนจริงนะเชื่อผมดิ
รู้ดีจังนะ
ไอ้เหี้ยเอ๋มันก็ยังอยู่ที่เดิมอยู่อ่ะ
รู้ดีจัง
แต่พี่โก้แม่งหลุดซ้ายมาคอนไปไหนแล้วก็ไม่รู้ ไว้อยู่หลังแผ่นปูนพี่ดิ อยู่หลังปูนซ้าย เอออยู่ท่านสูง
กูก็อยู่ที่เดิมมาดิ
มาดิสัตว์พี่ดีเสมอแล้ว
เว้ย สงสัยกูต้องใส่ของแต่ง
เออกลับเลยเหี้ย
ถอยก่อน
มาดิจับต่างคนต่างรอ
ไม่กลับหรอก
ไอ้ดี้มันมาเนียนอยู่บ้านเราแล้วพี่โก้
เออเออเออ
ถอยก่อนถอยก่อน
คนเดียวได้กูไม่รอกูไม่รีบ
เหี้ยถอยควายกูไม่ใช่กล้อง
เฮ้ยยังด่าไอ้กล้องเหรอไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยกล้องเจ็บ
นั่นไงหลังรถไฟตัวหนึ่ง หลัง
เดินขอบกูหน่อย
โก้เจ็บนะ
มันไม่ได้กล้าเดินใส่กูวะ
เดินไรเออแม่งอยู่แท่นสูงพี่ดีระวัง ระวังนะเชื่อผม พี่ถอยมาก่อนก็ได้
อืม
อยู่เล่นปูนก็ได้ผมเล่นคอนให้อยู่คนละฝั่ง
เจอมีหนึ่งก็ได้เจอมีหนึ่งก็ได้เว้ย
พอไว้พอไว้
คอนไว้ พี่โก้แม่งอยู่รถไฟนะพี่ดีระวังระวังมันยิงทะลุไปหาปูน
เหี้ยเอิญแม่งก็ไม่โผล่ขึ้นมาท่านสูงเลยนะไอ้สัส
ไปวัดหน่อยดิ
อยู่ซ้ายใกล้อะไรพี่โก้
ไอเออมันอยู่ไอ้นี่เปล่าพี่ดีเออมันอยู่หลังคาหน้าจั่วเปล่า
รู้แล้วรู้แล้ว
ไม่รู้
ไม่รู้แม่งมันผมวิ่งกลับไรสัตว์
หาไม่
วิ่งกลับด้วยวะ
เหี้ยแม่งไม่โผล่มาแล้ว
อ้าวอะไรวะ
กูว่าแม่งมันรออยู่บ้านไอ้สัส
เชี่ยทำควยอะไรกันเนี่ยวิ่งหน่อยดิ
ก็วิ่งอยู่เนี่ยกูก็วิ่งอยู่
ก็เดินอยู่เนี่ยไอ้เหี้ยมาฟังเสียงเนี่ยอยากรู้มันก็เดินมาฟังเสียงใกล้ๆไอ้เหี้ยมา
<laughs>
นี่นี่นี่
สูงแค่ตัว
นี่
กำลังหนาหวานที่บ่า
นี่นี
ไอ้สัส่ รออยู่บ้าน
ยูฮู กูโดดเล่นอยู่เนี่ยมันก็ไม่เห็นโผล่มาให้
เดี๋ยวเล่นเฉยวะ เออมันอยู่หน้าจั่วพี่ดีเนี่ย
หน้าจั่วคืออะไรวะเฮ้ยซ้ายมาพี่โก้
ควายอย่าอย่ายุ่งกันหน้าจั่วกูเฉยเขาใจไหม เหี้ยเขาไปไหนกันแล้ววะ
ไม่ออก
มึง
เฮ้ยยิงกูอ่ะ
ไม่ขาดิ ไอ้เหี้ย
ผมไม่รู้เห็นพี่โก้
ยิงกูอ่ะ
กูเห็นมันกระโดดอยู่ไอ้เหี้ยตรงที่ไอ้เหี้ยเอิ
แล้วไอ้เหี้ย
จู
ญ
้
ไหนวะผมโดด
ตรงที่ไอ้เอิญชอบขึ้นอะมันกระโดดอยู่
เนี่ยไหน
ไม่มีคนนะมันไม่ยิงผมวะ
ไหนอะไหนอะนี่ไงนี่ไงไหนอะ
ไหนวะ
ไอ้สัตว์มันกระโดดอยู่
เอ้ยมันมาขวาว่ะมาขวาว่ะมันมาขวาว่ะ
ไหนวะ
จู
ไอ้เหี้ย
้
มันขึ้นไปอีกรอบไอ้เหี้ย
มาดิมาดิ หัวแตกหัวแตกก็มาดิ
เอ้ยอยู่นี่
เรื่องหลัง
ขึ้นไปทำไม
ไม่นานจัดกว่าจะขึ้นได้
อะไรอะครับน้องๆ
มันเด็กมันเด็ก
พี่อย่าเล่นมันตัดประสาทดิ
ใจร้อนนอนวัดนะบอกก่อน จะร้อน
เออสายมาสายมาสายมา
ขวาก็มา
ไอเอิญมันอยู่เพิง อ๋อพี่โก้อยู่หน้าผม พี่โก้อยู่นี่พี่
ซ้ายมาพี่ก็
โอ้ยสัตว์กูยังโดน
ตัว
เฮ้ยเจ็บแล้วเจ็บแล้วเอิญเจ็บแล้ว อุ้ยแตกเอ้ยจะแตกแล้วเอิญนัดเดียวเออ
ไหว โอ้ ไอ้เหี้ยพวกแม่งไม่คิดจะดันจะคิดจะสัตว์
อะไรวะเฮียเห่า
ไอเอิญอยู่คอนซ้ายพี่ดิ
คนไหล
มาแล้วก็มาดิ
เอ้ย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 
ดีดูอี
น้องๆใจร้อนน้องๆ
โอ้
ร้องอะร้องเลย
ไอ้เหี้ยกลางกลางกลาง
ไอ้ดีเจ็บพี่โก้
ไว้กลางมากลางมา
ไอเอิญไอเอิญกลับ ไอเอิญกลับฐานออกขวาพี่ เฮ้ยมีกลางอยู่ตัวนึง โก้ตายปะ
โอ้โหกูโดนลุม
โก้ตายไอเอิญ
เฮ้ยเชี่ยขวาตัวนึงขวา เข้ากลางแล้ว สวยเดียวสวย
โอ้โหโลไอ้เหี้ย
สวยสวยสวย
เยอะ
เฮ้ยพี่พี่มาพี่มาผมฝากเปิดสวิตช์ผมหน่อย
เฮ้ย
ผมชาร์จแบตไม่ได้เปิดไฟ
ไอ้เหี้ยหัวสองนัดนะจะแดนนะกลางพี่โก้
โก้เจ็บ ที่หลังหลังเข้า
And the blue team is in the lead.
โอ้ ไก่ว่ะไก่ว่ะ
เว้ยเหี้ยทีมแม่งไม่ดันเลย
เนี่ยเนี่ยกูก็ดันอยู่เนี่ยมา
เอาเลย
เออร้องอีกแล้วอะร้องอีกแล้ว
เอาเร็ว
เฮ้ยขวาว่ะขวาว่ะ
Killing spree for the blue team!
เนี่ยดันมาก
นี่ไงล่ะ
ไม่เงี้ย
ก็เนี่ยดันมาแล้วครับน้องๆ
ทำไม ตอนตอนที่พวกกูวิ่งหา
เกี่ยวอะไรวะก็คือดันมา
ร้องร้องอย่างเดียวเลยอะที่นั้นน่ะ มันจะช้าแล้วบอกเอิญ
จะช้าแล้ว อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เจ็บควยอะไรเรา
อุ้ย อุ้ยเยอะจังเลยครับพี่เบียร์
กลางกลางกลาง เหี้ยนี่หนีแล้ว
กลับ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 
รออยู่เอิญรออยู่
อยู่แท่นไม้
โอ้ยโอ้
ไอเอิญอยู่
เจ็บเจ็บ
ยโอ้ย
แท่นสูง
เจ็บเจ็บ
นักเลงนะนักเลงนะ ขวาพี่โก้
มันอยู่ด้านไม้
เอ้ยเจอเบียร์แล้วเบียร์อยู่ซ้าย
ไปใกล้เหรอ
ซ้ายซ้ายแถวกลางๆอะซ้ายแถวกลางอะ
มาดิดิ
ก็มาดิครับ
ได้ยินเสียงกูอยู่แล้วในเบสเบสมาดิ
เฮ้ยขวาขวาไอ้ดิขวาไอ้ดิ เฮ้ยกูโดนว่ะ
เออไปด้วย
เออต้องงี้ดิเออ
กูว่าเกมคิดเอง
อยู่ไหนอะเบียร์
เหี้ย แตกไอ้สัตว์ยังไปดันเลยพวกนั้นอ่ะ
อะไรวะ เฮ้ยขวาโอ้โห
ไอเอิญอยู่หน้าผม
เหี้ยจีได้ไปแตกก่อนได้ไงวะ
กูโดนไอเบียร์ยิง
เอาเร็ว
ไอ้ดีน่าอยู่หน้าใกล้นะ
เออเออเออ
เอาเร็ว จับที่ไหน
เจ็บ
ไอ้ดีเจ็บไอ้ดีหกเอ็ด
ห้าเจ็ดห้า เจ็ดห้า
กูรอกูรอ
เฮ้ยเหี้ยมันเอายูซี่มาเล่นว่ะเหี้ยไม่เกลียนว่ะ
โก้เจ็บกว่า
นี่เหี้ย
ปืนพกเหี้ย
มาลาผมอีกมึง
เจ้าปืนพกอีกไอ้สัตว์
เอาหัวไปละฝากเล่น
เอ้ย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 
เอ้ยพวกเหี้ยรอดักอย่างเดียวไอ้สัตว์
โอ้เพียดเลย
เราพวกกูดักแล้วไอ้เหี้ย
เฮ้ยเฮ้ยเหี้ยโดนโดน
เฮ้ยเหี้ยกลางเจ็บกลางเจ็บ
โอ้ยเหี้ยยิงกูจะแดน
ยัดเข้าไป
ได้ได้
ขวานขวาน ให้เงินเกิดมาแล้ว
สองตัวใกล้ตัว
มาดิครับ
เจ็บทั้งคู่เลย
มาดิ
<laughs> เจ็บคู่
โอ้ เย้
เจ็บคู่ก็มาว่ะเฮ้ย อุ้ย ตัวไกลเจ็บเฮ้ยเอิญใจเย็น
อะไรเฮ้ย
เออตอนนี้โกแบกเออ เออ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 
เฮียแม่งไม่โผล่อีก
อะไรวะ ทำไมกูต้องโผล่อะ
เนี่ยมันเป็นบ้านเลย
เฮ้ยขวาแดนขวาขวาแดน
แล้วไม่ดูว่ะ
ตายตายตายเอ้า ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ตายแล้ว
เอ้ยอยู่ขวา
ก็มาอยู่ฝั่งนี้ดิ
อุ้ยตายว่ะ
พี่ถอยได้นะ
ถอยได้นะเอิญ
สวย
อุ้ยเหี้ย
เอ้ยมีอะไรปะเนี่ย
ใจเย็นจีนายใจเย็น
อะไรไหมครับ
ขวาไปก็
ใจเย็นใจเย็น
เฮียแม่งดักแล้วไอ้เบียร์
เฮ้ยมันควักเดชว่ะ
โอ้บ้านมันบ้านมันบ้านมัน
เออสวย
ไอ้ดีเล่นบ้านแล้วสปุกบ้านแล้วกูว่า
ไอวอไอวอ
เออ เออเออเออ
บ้านแล้วสัตว์
อยู่ในบ้านอะไรอะควักควักระเบิดมาใบอะ
ไม่มีเฮีย
ไม่มีอะไรอะ
เออเฮียสัตว์ได้ยินเสียง
ไม่มี ไม่มีแต่ควักระเบิด
มาดิมาดิอยู่กลางอะครับน้องๆอยากโดนยิงหัว
ก็มาดิครับ
The red team doesn't have a lot of time left.
อยู่กลางครับน้องๆอยากโดนยิงหัว
กลางสองกลางสอง
มาดิ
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 เจดีทูอีกูได้วอลเว้ย
ใจเย็น
ช่วยกูด้วยช่วยกูด้วยเออขอรอคอร์สกูรอคอร์สกู โอ้โหบัตรคอร์สสอง
เฮ้ยกินอะไร
เฮ้ยมันมันเจ็บแล้วเจ็บแล้วหนึ่ง
โอ้ยตัวนี้นิ่มเกิน
เย้เบียร์มึงไม่ได้ยิงมันเหรอวะ
มันเจ็บไอเบียร์มันเจ็บไอเบียร์มันเจ็บ
เบียร์
Blue team victory.
อะไรอะครับ
นิ่ม
ขออีกรอบขอแก้ตัว
อะไรอ่ะ
เฮ้ยอีกรอบอ่ะ
ตัวเองไอ้บึ้งไอ้เบียร์
อีก
โอ้พี่ยิงเยอะสองตัวพี่เยส
เอาได้แล้วครับวิ่งเกิดการทะเลาะกันเกิดขึ้น
เดิน
จัด
เดินไปวัดหนึ่งหนึ่งไว้ใจไม่ได้ ยี่เสียงบอกมือที่ไหน